มาตกยังหนักเลยหมดแหละบ่มีแหละ เซลห้าหลัปะปึกซีเอลหรอปกติดีเซลกับเบนซินมันราคาซ้ำๆกันค่ะอันนี้ถูกกว่าลงมา1ยูโร2ยูโร1.8 1.9 2.2ุ 1. 8, 1. 9, 2. 2. เา้าสอ้ามีชุดแต่งงานให้เช่าดีกุ